ผมเห็นคุณช่อออกมาด้อยค่าวัคซีนซิโนแวค อยากจะถามคุณช่อว่า whoareyou? คุณช่อเป็นใครเหรอฮะ ที่จะมาด้อยค่าวัคซีนตัวนี้ ต้องอย่าลืมว่าวัคซีนตัวนี้ผ่านการรับรองมาตรฐานจากองค์การอนามัยโลก โดยปกติแล้วแต่ละประเทศเขาจะมีเกณฑ์มาตรฐานของเขา เช่นของไทยใช้อย.อเมริกาใช้ USFDA และในทางการแพทย์แล้วเนี่ยเมื่อผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือได้รับการรับรองแล้วเราถือว่าโอเค แต่วันนี้คุณช่อพยายามเอามาเปรียบเทียบเพื่อด้อยค่า หรือว่าคุณช่ออิจฉา กลัวว่าประชาชนในประเทศไทยจะมีความสงบสุข จะมีความอุ่นใจสบายใจในการใช้วัคซีนที่องค์การอนามัยโลกรับรองแล้ว ดังนั้นผมเรียกร้องให้คุณช่อเตรียมไปตอบคำถามโครงการเมเดเมเดที่ถูกกล่าวหาว่าหลอกลวงประชาชนจะดีกว่า